พบกับวิเคราะห์บอลจริงจัง by สมหวังครับ ก็มาสรุปกันสั้นๆ 9 คู่วันนี้นะครับ ก็จะเป็นเกม 2 รายการนะ ผมเลือกเกมในทีมชาตินะครับ คัดบอลโลกโซนยุโรป บางกลุ่มก็เตะและบางกลุ่มก็ยังไม่เตะนะครับ แล้วก็จะมีฟุตบอลลีกวันด้วยลีกวันนี้ก็คัดตัวที่ชอบที่สุดมานะครับ 3 ตัว แล้วทั้งหมดทั้งมวลแหละครับจะมีตัวที่เน้นที่สุด อันนี้จัดให้พิเศษหน่อยสำหรับสมาชิกในกลุ่มก็ได้รับกันทุกวันอยู่แล้วนะครับ ตัวที่ผมมั่นใจที่สุดจัดให้นะครับสำหรับในกลุ่มกดรับในลิงก์ได้นะครับสำหรับใครที่ไม่เคยพิสูจน์ผลงานก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ ส่วนคู่แรกวันนี้ครับอังกฤษกับอันดอร่าอังกฤษเนี่ยเหนือกว่าเยอะเลยนะ 4.5 ต้องยิง 5 ประตู ผมว่ามันสู้กันไม่ได้อยู่แล้วครับ อยู่ที่อังกฤษครับบอลที่มัน score rate over แบบนี้ครับเพราะว่าทีมเยือนไม่มีศักยภาพที่จะต้านอยู่แล้ว แล้วก็มองว่าน่าจะทะลุด้วยนะครับ เพราะว่าอันดอร่าช่วงนี้กำลังแย่เลย ในขณะที่อังกฤษครับผมว่าเล่นต่อหน้าแฟนบอลตัวเองเนี่ยกับ rate ที่ตลาดเปิดมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ 2-3 ลูกนะวันนี้มันมา 4 กว่านะครับผมเลยมองมีแววว่าจะยิงทะลุไปไกลนะครับให้เชียร์อังกฤษได้เลยครับ ลัตเวียกับเซอร์เบียครับ คู่นี้ก็ทาง rate เนี่ยเปิดมาให้ทางทีมชาติเซอร์เบียเนี่ยเหนือกว่าอยู่ที่ 1.5 ผมมองว่าไม่ขาดนะครับเซอร์เบียไม่ใช่ทีมจะยิงใครขาดครับพวกเขาเป็นบอลที่เล่นแบบตึงหนืดนะฮะผมว่าเกมนี้ลูกเดียวเลิกกันนะครับยังน่าเชียร์ที่ลัตเวียมากกว่า แล้วก็ในบอลลีกวันครับ เป็นเกมระหว่างดอนคาสเตอร์กับแบรดฟอร์ดนะครับตอน 3 ทุ่มคู่นี้ผมเลือกเป็นตัวเน้นนะครับทัศนะของตัวเน้นแบบนี้เดี๋ยวจัดให้ในกลุ่มนะครับลินคอนครับเปิดบ้านเจอกับทางวีแกนแอตเลติกครับตอน 3 ทุ่มอันนี้ก็ลีกวันเหมือนกันลินคอนเหนือกว่า 0.25 ครับก็จริงๆ head to head วีแกนข่มค่อนข้างเยอะเลยแต่ rate วันนี้พุ่งมาเจ้าบ้านด้วยฟอร์มที่กำลังดีครับคือไอ้ที่วีแกน ไม่แพ้ลินคอนในช่วงที่ผ่านมาส่วนใหญ่มันจบเสมอนะครับบอลคู่นี้ค่อนข้างตึงกันแต่หนเนี้ยวีแกนมาในสถานะที่ฟอร์มไม่ค่อยดีเกมรับรั่วนะครับดูแล้วลินคอนน่าจะปราบได้ให้เชียร์เจ้าบ้านลินคอนครับ แล้วก็พลีมัธเจอกับสต็อกบอร์ดในลีกวันครับคู่นี้สต็อกบอร์ดบุกไปเหนือกว่านะ 0.25 น่าเชียร์พลีมัธครับมองว่าไม่แพ้ครับตอนนี้ฟอร์มกำลังดีเลย ส่วนทีมชาติโปรตุเกสครับวันนี้จะไปเยือนอาร์เมเนียครับก็เป็นคู่ที่ค่อนข้างจะ rate แพงอยู่เหมือนกันนะฮะให้โปรตุเกสบุกไปเหนือกว่า 2.25 ผมเลือกคู่นี้เป็นอีกหนึ่งตัวเน้นประจำวันนี้ทัศนะคู่นี้เดี๋ยวจัดให้ในกลุ่มนะครับ แล้วก็ทีมชาติออสเตรียครับจะเปิดบ้านเจอไซปรัส คู่นี้เตะตี 1:45 นาทีออสเตรียเหนือกว่า 2.75 ครับผมมองว่ายิงทะลุนะฮะเกมนี้ไซปรัสไม่น่าจะต้านอยู่คือไซปรัสชุดนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับนักเตะก็ไม่ค่อยเก่งนะครับที่สำคัญคือออสเตรียชุดนี้เนี่ยค่อนข้างเน้นเลยทีเดียวแล้วก็ดูจะมีความลงตัวพอสมควรโดยเฉพาะวิธีการเล่นไหลลื่นมากนะครับดูแล้วยิงทะลุครับ และคู่ต่อมาครับไอร์แลนด์กับฮังการี rate มาเสมอกันคือ rate ไม่ให้ภาษีเจ้าบ้านเลยนะถึงแม้จะฟอร์มดีไม่แพ้ใครมา4เกม ผมว่าฮังการีตัวค่อนข้างเด็ดเลยนะครับนักเตะหลายๆคนฝีเท้าไม่ธรรมดาครับวันนี้มีโอกาสบุกไปชนะได้ให้เชียร์ฮังการี และคู่สุดท้ายเนี่ยเป็นเกมระหว่างซานมาริโนกับบอสเนียนะครับบอสเนียบุกไป1-3.25 ถ้าบอสเนียจะเอาสักอย่างมันขาดตั้งแต่ครึ่งแรกได้แต่ซานมาริโนสู้ใครไม่ได้นะครับด้วยเกรดนักเตะพวกเขานะครับแล้วก็อาจจะมีตัวเล่นในเซเรียอาบ้างแต่ก็เป็นชุดเล็กอย่างซาสโซโลอะไรเงี้ยผมมองว่า1เลยกระดูกบอลไม่ได้2ทรงก็ไม่ได้นะครับนักเตะก็ความสามารถก็สู้ไม่ได้ด้วยบอสเนียบุกข้างเดียวครับและสุดท้ายจะยิงเกิน3ประตู นี่คือทั้งหมดครับ9คู่ประจำวันนี้ครับนี่คือวิเคราะห์บอลจริงจัง by สมหวังครับตัวเน้นก็ฝากไว้นะครับอยู่ในลิงก์ในช่องคอมเมนต์สามารถกดรับกันได้ตัวที่มั่นใจที่สุดจัดให้แล้วก็มีบอลสดให้ด้วยอันนี้ไม่อยากให้พลาดของดีนะครับบวกกันมานักต่อนักแล้วสำหรับบอลสดของเรานี่พิเศษสุดๆลองติดตามกันดูได้ วันนี้ลาไปแล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ครับ